เซซามินสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่านะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ครองใจผู้ป่วยมะเร็งมายาวนานมากๆเลยค่ะ เซซามินเข้มข้น ยี่สิบ เท่า ช่วยฟื้นฟูรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถทานควบคู่กับการรักษาทางแพทย์ได้ค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่าทำไมสูตรนี้ถึงเป็นสูตรที่ครองใจผู้ป่วยมะเร็ง ก็เพราะว่านะคะในหนึ่งแคปซูลนอกจากสารสกัดเซซามินเข้มข้นถึง ยี่สิบ เท่าที่เราใส่ไปให้ผู้ป่วยมะเร็งแล้วนะคะ ในหนึ่งแคปซูลยังประกอบเพิ่มมาด้วยนะคะ ผงข้าวสีนิลค่ะ ซึ่งผงข้าวสีนิลนะคะ จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นยับยั้งการอักเสบภายในนะคะ นอกจากเซซามินแล้วยังมีอีกหนึ่งพลังของผงข้าวสีนิลนะคะ ผนวกเข้าไปเป็นสองพลังที่ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบจากมะเร็งเอง หรือว่าจะเป็นการอักเสบจากการรักษาทางแพทย์ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูได้ รวมพลังกับอีกหนึ่งตัวค่ะที่ใส่ไปในหนึ่งแคปซูลก็คือแป้งข้าวหอมมะลิ ตัวนี้จะช่วยในการดูดซึมนะคะ และที่สำคัญข้อดีของเขาอีกหนึ่งข้อเลยก็คือช่วยยับยั้งนะคะ การเข้าไปของน้ำตาลด้วย เพราะแป้งข้าวหอมมะลินะคะ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยมะเร็งที่ชอบทานน้ำตาลหรือทานของหวานเข้าไปแล้ว น้ำตาลเป็นสิ่งที่มะเร็งชอบมากๆ ตัวนี้ก็จะช่วยโปรเทคและป้องกันนะคะ เพื่อให้กระบวนการทำงานนะคะ ในหนึ่งแคปซูลเนี่ยเป็นไปได้อย่างดี นี่คือสิ่งที่พรีเมียมที่สุดนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยมะเร็งที่ได้ทานเซซามินสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่านะคะ ก็เลยมีผลลัพธ์หลังการทานที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และสามารถทานควบคู่กับการรักษาทางแพทย์ได้ด้วย สั่งซื้อเซซามินสูตร ยี่สิบ เท่ากับชัดเจนวางใจได้เลยในเรื่องของความปลอดภัยและของแท้ค่ะ มีใบรับรองในการอบรมด้านโภชนาการนะคะ และสินค้าเป็นของแท้สามารถตรวจสอบได้ สั่งซื้อกับชัดเจน ชัดเจนวิเคราะห์วิธีการทานอย่างถูกต้องทุกเคสเป็นเคส by เคสค่ะ สามารถทักเข้ามาหาชัดเจนได้เลย หรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ